เริ่ม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแห่เจริญศิลป์ยโสธรทุกคนครับ วันนี้มางานครับ มางานที่บ่มีพี่เขมครับ รู้สึกว่าเหมือนขาดหยังไปสักอย่างครับ
อ้าวบ่มีไอ้
เหมือนลูกที่มาเที่ยวแล้วบ่มีพ่อแม่มานำครับ ความรู้สึกตอนนี้ ครับจานนี้ก็สิให้แล้วครับ คิดฮอดไอ้เขม
แม่นครับบ่มีคนขอเงิน
บ่ <laughs> มีคนขอเงิน
แม่น
โอ้ตายแล้ว ครับชีวิตที่บ่มีพี่เขมกะสิเป็นแปลกๆแน่ครับ ปกติไปงานนำกันครับมื้อนี้คือจังคือว่าล่ะคือจังลูกมาเที่ยวบ่มีพ่อแม่
แม่นแม่น
นะ ซึมเศร้าเลยจารย์ปื้มก็ได้ไป
ไปขอลงทัน
ขอลงทานกินครับเพราะว่าบ่มีเงินเฮาบ่มีเงินกันพี่เขมบ่มานำ ครับ ก็ได้ไปขอไอศครีมเพิ่นกินอยู่โรงทานมาหั่นนี่ก็แซ่บครับขอบคุณมากๆครับที่ดูแลครับ รถแห่อันนี้มื้อนี้มารถแห่หยังครับรถแห่สาวน้อยครับ เป็นงานที่ ติดค้างไว้ ก่อนที่ซุมผมสิลงจากสาวน้อย งานติดค้างไว้ก็เลยมาเคลียร์ให้มันแล้วครับ เพื่อสิ จบด้วยดีครับไปจบด้วยดี แล้วก็ไปอยู่กับพี่เขม ก็สิบ่มีงานติดค้างกันก็คืออยู่มีเดือนนี้ล่ะเหลืออีกวันที่ใดครับ
25
25เดือนอะไรนะ
เดือนตุลาครับ
เดือนตุลาครับอ่ะฮะ
กรมราไสยแม่น
25ตุลาอยู่กรมราไสยจังหวัดหยัง
กรมราไสย
ขอนแก่นมาเอาเด้
จังหวัดอันยโสธรครับ
ฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับ อันที่ทุกคนก็สิเว้ามั่วเว้าหยังไปก็อย่าหัวซ่าครับพวกผมสายปั่นครับ บอลปั่นสล็อตเด้อครับปั่นปั่นปั่นหัวคนครับ
พอได้เว้าเนาะหัวม่วน
ก็ได้เว้านัวหัวม่วนขำๆกันครับอย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียสใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ
แม่น
ครับอันนี้ก็อ้ายกับน้องเพิ่นแบ่งกันกินไอศกรีมครับนี่
ครับ
กินบ่
ผมกัดคำเดียวญาติผมหมดเลยครับ
เออถือแย่งอะ
ครับ
น้องแย่งกินแม่นบ่นะ
นี่ครับอันกัดหมดแล้วให้ผมกินครับกินผู้เดียวสองอันแม่น
<laughs> กัดไปแล้วยังให้มากิน ครับแต่ว่าลงท่านเพิ่นเห็นซุมผมมาเพิ่น รีบเก็บของหนีเลยครับบ่ได้กินซ้ำ
บ่มันก็บังเอิญเพราะว่ามันจอดบักโดนแต่เด้
ตายแล้วลงท่านบ่
แม่นพอไปแล้ว
อ๋อเป็นลงท่าน
หนีเลย
ครับก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
เห็นจานปื้มตัวใหญ่น่ะเอาสองอัน
ก็เจ้าเก็บรถหนีเลยครับเก็บของกลับบ้านเลยบ่รู้ว่าเบิดหรือว่าย่านซุมผมลง
บังเอิญ
<laughs> บังเอิญครับบังเอิญ
สรุปเพิ่นสิเฮ็ดอะไรเนี่ย
กำลังจอแชร์ลงมา
บ่ รู้คือกันครับ
ปานนี้รถเฮียทั้งโลก
เดี๋ยว ท่านฮอดอยู่รถแห่ท่านฮอดแล้ว
ตอนที่โมงของให้ฮอด
นั่งรอรถแห่เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมรอ
มันเดิมเพิ่มเดียว
ครับแห่กะจักโมงกะบ่ายสามบ่ายสามครึ่งครับตอนนี้เวลา
รถแห่มาที่โมง
เท่าไหร่ บ่ายสองครับผมมาฮอดบ่ายสองรถแห่มานะกันมาจากบ่ายสามได้ก็ดีครับอยู่ได้เช้าเช็ค
กำลังไปปลุกคนขับด้วย
เตรียมคนพร้อมฮะ
กำลังไปปลุกคนขับ
ผู้คนขับอยู่ ครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศรอบ
อะไร
ๆครับบรรยากาศอยู่ในวัดครับ ถ้ามาจอดรถนอนรถทีมงานนี่ครับให้เบิ่งรถทีมงาน พากันเอามาสองคัน คันนี้ขนอุปกรณ์ดนตรีครับคันนั้นก็ขนนักดนตรี ระหว่างนี้ก็รอรถแห่กัน สวยงามครับเดี๋ยวให้เบิ่งไปเบิ่งเวทีพร้อมครับมันมีเวทีหมอลำพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับ เวทีหมอลำเพิ่นก็จัดใหญ่เลยครับ บ้านโคกลามโคกลาม ตอนเย็นก็มีหมอลำ งานอหย่างรู้ครับเนี่ย โคกลาม ร่มรื่นครับวัดนี่ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน คณะกฐินบ่งานกฐินบ่ครับมื้อนี้ผมก็บ่รู้กันมาอย่างเดียว บ่ฮู้ ว่างานเป็น งานอิหยัง มันเป็นงานค้างอยู่ก็เลยได้มา
โอ้ยรถเติบอยู่แล้ว
ครับ ร่มรื่นครับเหมาะสำหรับการนอนเว้นรอ รถแห่อันนี้ก็รอรถแห่มาครับแต่ท่านได้มา บ่รู้ว่าฮอดไสแล้ว ของก็สิได้เตรียมความพร้อม sound check กัน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศครับบรรยากาศ งานที่บ่มีพี่เขม <laughs> พี่เขมบ่ได้มาให้ฟุกร้องแทนครับ ให้ฟุก เพิ่นพาไปเบิ่งทีมงานเฮานั่นนั่งเล่นอยู่ศาลา
ทางผิดก็มีเด้ออะ
ครับแม่โอ้ทางพุ่นติครับห้องน้ำขอบคุณครับ
ทาง
ครับ อ้าวเจอแล้วบอกผิดคนแล้ว
เอาไทยผู้ฟันไร้ลงทาน
ห่าง ฝันร้ายลงทาน
เพื่อขนมเส้น
ขนมเส้นไป เฮ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้อาจารย์ปื้มถึงกับทนไม่ได้นะครับฝันร้ายลงทานเนี่ย
เด้อ เอาแบบนี้
บรรยากาศทีมงานกับเฮฮาจังซี่แหละครับบ่มีหยังหลายครับบ่มีเครียด
โอ้ โห
จวดอย่างเดียวซุผม
พี่อยากรู้ครับ
<laughs> มีจักโลครับพ่ออยู่
ไม่เข้าใจว่าเป็นสไตล์การแต่งตัวจังซี่มาใส่
กินเสร็จแล้ว มาผิดงานนี่พี่จังครับ
มาผิดงานดิ
ก็ดีน่าเกลียดจังเลยครับ
หาสื่อเสียคือเล่ามาใส่
ยัง
เท่ดีครับมันการ
ไว้
เออ
ป้าเอามาเนี่ย
โอ้ โห ผ้าเข่า หมา เกือบมันคว่ำ แล้วสิพาไปเบิ่งพระเอกฟุกครับ มื้อนี้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงดูแลทีมงานครับแทนพี่เขมครับเป็นตัวแทนของพี่เขมครับ
กำลังฆ่าศัตรูอยู่ครับ
ขาทับตู เป็นตัวแทนพี่เขมครับตอนนี้ก็คือพี่เขมบ่ได้มารู้สึกแบบว่าเหมือน ลูกมาเที่ยวแล้วบ่มีพ่อมานำคือว่าล่ะครับมันขาดอิหยังไป แต่เราก็ต้องสู้ครับ
ขนมเส้นที่หอมแท้
พี่เขมติดภารกิจ มื้อนี้
เพิ่มหอมนี่ล่ะ หอมอยู่
เอาแล้วครับไป
ไป
ลุยเลยไปลุย
หอมอยู่
ทีมงานฝันลายลงทาน
ไปเพิ่มมาคนละเครื่องโล
ละเครื่องโล
สายตำป่า
สายตำป่า
สายลง
ฝันไหลลงทานครับมาถึงแล้ว
ฮะ
<laughs> ไปมันไปห้องหันเนี่ย รถไอศครีมเขาเจ้าลงทานที่เขาเจ้าเก็บหนีแล้วล่ะ
ที่ดีอาจารย์เพิ่มเอาสองอันนะ
<laughs> เห็นทีมงานมาเฮ้ยตายแล้วกูเจอแน่
ที่ไหนว่าจะมาฝากคุณจออีกสองอันอาจารย์เพิ่นหนี
<laughs> ฝันไหลลงทานจนเก็บของหนีเนาะโอ้ เอาซ้ำนี่คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ซ้ำนี่ครับ
อย่าเป่าหลง
ลงแล้ว 6นาทีแล้วโอ้เดี๋ยวอีกคลิปได้อีกคลิป
มารถแห่มาอีก
ครับเดี๋ยวเอาหวัดดีจาเน็กหวัดดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากช่องนิกพานัท Official ไว้ด้วยนะครับ
ครับนี่ครับทีมงานครับ
ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้น60,000 คนแล้วครับ
โอ้โหหมื่นคน
ครับ คน
สู้ไปน้ำกันนี่แหละครับทีมงานเขา
ผมจอยมาครับ
จอยครับออกกำลังกายทุกมื้อได้ครับนี่จาเน็ก มาครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ